ขอบคุณค่ากาแฟพี่น้อง
ขอบคุณค่ากาแฟนะคะ
ให้พรเพิ่นแหน่
ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆนะคะ
แม่ครัวข่อยคือเป๊ะแท้
โหเป็นตะลุก
<laughs> ไม่ใช่ดาเปะหุ่นเปะหุ่นเปะ
หุ่น
ลดลงจากโลกเกาะ
เพิ่มขึ้นแล้ว ตอนนี้กำลังจะเพิ่มขึ้น
กำลังจะเพิ่มขึ้น โอ้ยอย่าขาดตัวเจ้าของตายดิเนาะ <laughs> กำลังจะเพิ่มโมเมนต์กำลังจะลดเลยเนาะ <laughs> โอ้ยข่อย มาเหลียใจแม่ครัวข่อยเอาคนสวยโมเมนต์หลับข้าห้องน้ำเลยที่วัน
ว่าอยู่ มันไปนอนไม่เต็นนะบอก
ว่าไปสวัสดีแม่จำรองครับแม่พิสมัยครับ แม่แมมบอกว่าอ้วนน่ารักเด้อเบาโน้นเพิ่นมา <laughs> อันย่ามยางไปซื้อของตลาดเลยย่างโอ้ยรวยโอ้ยรวยโอ้ยรวยอยู่ ไปพร้อมไปนี่เดี๋ยวทาคนสวยก่อนนะครับพร้อมแล้วฝนตกเศร้าเราแม่นะครับไปชมบรรยากาศสนามพร้อมๆกันแม่จังได้เตรียมอุปกรณ์ในการแสดงมือแรงมาพร้อมเนาะเกิบบูทจำเป็นนะครับ เสื้อกันฝนจำเป็นอย่าเอากังโฮมมาเด้อแม่มันบังผู้ทั้งหลังย่ำกังโฮมเนาะมันบังผู้ทั้งหลังฉะนั้นเอา1คือรองเท้าบูท2คือเสื้อกันฝนครับมื้อนี้หมอลำใจเกินร้อยเดินทางมาพร้อมเครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยแจกทอง3รางวัลรางวัลละ 3,000 บาทให้พี่น้องจังหวัดสมุทรสาครได้เป็นเจ้าของ ทองคำมูลค่า 3,000 บาท3รางวัล นะครับเดินทางมาพร้อมกับผลิตภัณฑ์บอสแคร์ ฝนตกจังสี่แม่เอ้ยใส่สมพูสาผมไปยืนตากผม สระผมกลางสายฝนใส่ลายใส่ลายเศษหัวย่างเขาบ้านนี่หอมเบิดบานผลิตภัณฑ์บอสแคร์มีทั้งยาสีฟันครีมนวดแล้วก็แชมพูนะครับ3ขวด 1,000 บาทจำหน่ายที่หน้างานซื้อได้ที่หน้างานเลยสำหรับอีเมลอยู่ทั้งบ้านอยู่ต่างประเทศก็ดีสามารถทักไปซื้อได้ที่เพจบอสแคร์นะครับ ฮ้อนอุกอังเอาคือตับซีฮ้อนตับซีแตกไปจังหวัดมหาสารคามไปมอมอแม่แม่ไปใกล้ๆจังหวัดมหาสารคาม นึกถึงที่พักนึกถึงมองหลับมองนอนหลับแซบหลับนัว นึกถึง The Boss Green Hotel ครับ อยู่บ้านขามเรียนอำเภอกันทรวิชัยมหาสารคาม ที่พักสะอาดมองจอดรถก็มีตื่นมามือเช้า7 โมงเช้า9 นาฬิกามีต้มใส่ง้อน้อยมีก้อยกระป๋อมมีตำบักฮุงมีตำปลาตำนัวตำแซ่บให้แม่ได้กินพร้อมที่ The Boss Green Hotel สำรองจองที่พักได้ที่ เพจ The Boss Green นะครับหรือจองได้กับหัวหน้าบอยสิริชัยนะครับคิวงานเต็ม คิวจองห้องพักเต็มสู่มือแม่ เอาคนสวยขึ้นน่านมาแต่อ้วน
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
สวัสดีแม่สุพรบุญปัดจังหวัดอุดรธานีครับป๊าดแม่ข่อยจังหามาเบิงไลฟ์สดข่อย อยู่ดีมีแห้งเด้อแม่ บุญหลายสายยาวบุญฮอดจอดถึงจังสิได้เห็นบุญจังได้สิได้มีบุญจังได้เห็นหน้ากัน ปีหน้าบ่แม่นอีอ้วนสิมารับไลฟ์สดติ
วาย <laughs>
เอามาเป็นแอดมินเพจขนาดตัว สวัสดีพี่น้องจังไดก็ <laughs> เวลาอ่านคลิปอันเพจก็เขาว่าจังไดก็ <laughs> อ้วน <laughs> เออเธอเอาไปตามหัวไหม
ไม่อยากจะคิด
ไม่อยากจะคิดเลย
โอ้ฉันไม่คิดว่าอย่าง
สวัสดีพี่น้องเลยอ้วนเวลาเว้าเลย เสียงใน ไปกินข้าวต้ม อยู่ครัววัดพุ่น เอิ้นอีอ้วนแม่ อ้ายพุ่นเด้อหม่องปองเมนพุ่นเด้อลงครัววัด มีกับข้าวมีหยังเหลือหลายบ่ เออ เพิ่นเฮ็ดข้าวผัดพร้อม มีบีมาแม่ อยากเข้าแล้วนี่สิได้ไปจ่ายตลาด บ่จะย่างไปวัดก่อนแล้วจะย่างนี่รถครัวอยู่นี่ บ่อยากก็ย่างไปเป็นหยังไปเบิ่งวัดเบิ่งว่าเพิ่นได้เป็นหยังไปเฮ็ดบุญนำเพิ่นได้เป็นหยัง มาเร็วๆ แม่เบิ่งทะเลจังหวัดสมุทรสาครตะกี้นี่น้ำมันแห้งเบิดเดะบ่ลงมาเมื่อวานนี่ บัดนี้โอ้ยบัดนี้อันสนามเพิ่นก็บ่แม่นดินแก่นเด้ เหยียบแล้วก็จมพร้อม คุณแม่ชา สวัสดียามเช้าน้องโนนฝนตกบ่แม่ตอนนี้ท่วมแล้ว สมุทรสาครท่วมแล้วแม่ท่วมแล้ว เอาอีอ้วนไปใส่นี่ พุ่น ท่วมคักท่วมแน่ตกตั้งแต่ตี 5แม่พระเอกแม่นก็มั่งเวทีบ่ทันแล้วพูนนะครับพุ่น เห็นป้ายเพิ่นอยู่พุ่นคอนวอยเพิ่น เอา ไปได้บ่น้อพ่อเอ้ยจมบ่น้อ นะครับหมอลำขวัญใจแฟนๆไปแล้วเดินทางแล้ว โอ้ยจมบ่น้อพ่อเอ้ย ฮึบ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  เอาให้เลยเด้อลงบัญชีไว้เพิ่นว่าเอื้อยวัชราพรมณีสกุลสะอ่อนเนาะ สะอ่อนวาสนาพึ่งตอดปวด เอา เรียบร้อย จมซ้ำพี่น้องไปบ่สุดซ้ำ เพิ่นคือบ่ออกปล่องหั่นแหม ออกบ่ได้บ่
โอ้ย ปล่องน้อย
บ่
ปล่องหลงปิกอัพ
เปิดประตูกว้างๆ เอาแล้ว บัดนี้รถบัสติดนี่ยากเด้ แมคโครอย่างเดียวแล้ว
มหาชัยมีรถไถวะ
เอาเรือ เอาเรือ รถชลบุรีกาตก สวัสดีแม่ยมจันทร์ละครครับ คิวอาโคนลานบานนท์ก็มีแล้วเพิ่นว่า มีหยังนี่ โอ้ย ปวดสวง